แกงสะแล แกงสะแลใส่ดูกหมู ใส่ขี้หมูเนาะ ดูกหมูบ่ใส่นัก เดี๋ยวเอาหมูบดใส่เอานะ เสียงยังปิ๊กมาเป็นหวัดอยู่เด้อ ยายพี่ยังเป็นหวัดอยู่ ยังจะได้ กลับมาไว้นี่เนี่ย แกงสะแล หน่อยสะแล แกงสะแล ใส่ดูกหมู ใส่พริกแกงสะแล พริกตาแดงใส่เอานะจ๊ะ เนาะ เข้มข้น สะแลแกงสะแล เขียส้มอยู่ตังใด แกงสะแล แกงสะแลด้วยกันนะเจ้า แกงสะแลใส่กระดูกหมูเนอะ